วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านพระครูพิสารเจติยรักษ์รักษาการแทนเจ้าคณะตำบลร้องวัวแดงเจ้าอาวาสวัดน้ำจำพร้อมด้วยนายสวัสดิ์ขติกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงและนักเรียนโรงเรียนวัดร้องวัวแดงศรีจันทร์วิทยาคาร ร่วมกันสืบสานประเพณีวันเข้าพรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันเข้าพรรษา จึงได้จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อสืบสานประเพณีวันเข้าพรรษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวันสำคัญทางพุทธศาสนาและให้ความรู้ประวัติศาสตร์ความสำคัญของวันเข้าพรรษาส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนได้มีส่วนร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป โดยกิจกรรมในวันนี้นักเรียนโรงเรียนศรีจันทร์วิทยาคารได้ร่วมกันตกแต่งต้นเทียนพรรษาเพื่อนำไปถวายวัดในตำบลร้องวัวแดงแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อใช้จุดส่องสว่างในการศึกษาพระธรรมวินัยในช่วงเข้าพรรษา